ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้กลับมาเป็นเรื่องคอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งเจอปัญหามานะครับ กับตัวเองเลยนะครับ เรื่องของ waste tank full นะครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์เปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพเดียวกันนะอ่ามันคือตัวนี้ครับ เห็นอะไรไหมฮะ อันนี้คือ Printer ครับ มันขึ้นว่า waste tank full อ่าเรื่องของปัญหาผงขี้หมึกเต็มนะครับ ถ้าแบบนี้มันจะปริ้นไม่ออกเลยนะครับ เครื่อง Printer จะไม่ยอมให้เราปริ้นต่อนะครับ วิธีการแก้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันพอดีอาจารย์ถ่ายไว้พอดีนะฮะวิธีการแก้มันขึ้น waste tank full ที่หน้าจอของ Printer นะฮะ วิธีแก้ทำแบบนี้ครับ อาจารย์เปิดขึ้นมาเลย ไปดูกันเลยครับ
ครับสำหรับเครื่อง Printer นะครับที่ขึ้นว่า waste tank full เมื่อภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันจะปริ้นไม่ออกนะครับ วิธีแก้นะครับ ให้เรามาเปิดเอาผงขี้หมึกไปทิ้งนะฮะ ที่มันขึ้นว่า waste tank full นะครับสำหรับเครื่อง ซัมซุง Print สี่ตรงนี้นะครับ เป็นเลเซอร์นะครับ เราจะ ทิ้งผงขี้หมึกตรงนี้ออกนะครับอ่าแล้วก็ มันจะกลับมาใช้งานได้ใหม่นะครับ เราเปิดออกมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงออกมา นี่ครับ อ่าตัวนี้เองเราจะไปทิ้งผงหมึกตรงนี้นะครับอ่าไม่ได้ทิ้งทั้งก้อนนะครับ เอาเฉพาะ ผงหมึกอ่าผงขี้หมึกที่อยู่ข้างในออกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทิ้งก่อน ตอนนี้ครับผมก็ เอาไปเคาะทิ้งมาแล้วนะผงหมึกไหลออกมาเป็นสายเลยนะครับ แต่สุดท้ายเราก็เอา ตัวนี้ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ใส่ไปที่เดิมเราถอดมายังไงก็ใส่กลับไปอย่างนั้นนะ ใส่เข้าไป มันก็จะเข้าคลิปแบบนี้อ่าพอเข้าล็อกปุ๊บ ปิดทันทีนะฮะ อย่าลืมปิดฝาด้วยนะฮะ ว่ามันจะขึ้น waste tank full อีกไหมอ่าไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว ready to copy นะฮะเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โทนเนอร์ก็โอเคด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นคลิปนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหา waste tank full นะครับ ขี้หมึกเต็มนั่นเอง
อ่าเรียบร้อยนะครับ วิธีการแก้หวังว่าเราจะเอาไปแก้ปัญหาได้นะครับ เวลาเราไปทำงานแล้วเจอปัญหาแบบนี้นะครับ จะได้สามารถดำเนินการแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับ สวัสดีครับ